สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับยินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านสู่ช่อง YouTube Channel ArjarnSek 5.0 นะครับวันนี้จะมาชวนคุยผ่านมุมมองบริการนะครับเกี่ยวกับมุมมองบริการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับ หลายท่านนะครับ บางทีพูดถึงธรรมะนะบางคนชอบอ่านหนังสือธรรมะนะบางคนชอบสนทนาธรรมะนะครับ ถ้าเราไม่ได้ฝึกฝนนะไม่ได้ปฏิบัตินะครับแล้วก็โดยเฉพาะเราคิดไปเองนะว่าเราเข้าใจพุทธศาสนาเนี่ยนะโดยที่ไม่ได้ฝึกฝนปฏิบัติ ศีลรักษาบ้างไม่รักษาบ้างนะครับนะไม่บริสุทธิ์นะครับบางทีก็มีด่างพร้อย นะบางท่านก็ศีลข้อนั้นผิดบ้างถูกบ้างอะไรประการนี้นะครับนะเป็นผู้ที่รักษาศีล นะไม่ได้ครบนะทั้ง5ข้อนะยังไม่สามารถรักษาได้บริสุทธิ์ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะฟังธรรมะนะได้ยินธรรมะนะชอบอ่านหนังสือธรรมะนะแล้วคิดว่าเราเข้าใจพุทธศาสนาแล้ว นะก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วนะการจะเข้าใจพุทธศาสนาจริงๆเนี่ยนะมันต้องครบองค์ประกอบนะครับทั้งศีลสมาธิปัญญานะซึ่งเป็นองค์ประกอบนะแต่ละหลักที่สำคัญนะครับศีลสมาธิปัญญาเนี่ย ในทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการนั่นเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของศีลเนี่ยนะหลายท่านอาจจะไม่เข้าใจถึงความสำคัญนะนึกว่าศีลเนี่ย รักษา บ้างนะไม่รักษาบ้างนะด่างพร้อยก็ไม่เป็นไร นะเป็นเพราะว่าเราฟังธรรมะนะเราอ่านธรรมะนะเราปฏิบัติธรรมะบางท่านก็ ไปสวดมนต์ไหว้พระนะนั่งสมาธินะครับโดยที่ศีลเนี่ย ยังมีด่างพร้อยอย่างเงี้ยนะครับความก้าวหน้าในการปฏิบัติธรรมะนะเพื่อจะไปสูง จะเป็นสัมมาทิฏฐินะจะเป็นสัมมาสมาธิเนี่ยนะบางทีมันก็มีปัญหามันก็คลาดเคลื่อนไปนะเพราะว่าจริงๆแล้วศีลเนี่ยคือรากฐานนะที่สำคัญสุดนะครับของการเจริญสติภาวนานะครับ มันเปรียบเสมือนกับการสร้างอาคารบ้านเรือนนะครับสิ่งปลูกสร้างทั้งหลายนะครับก็คือรากฐานเนี่ยสำคัญที่สุดนะก็เหมือนกับการประพฤติปฏิบัติธรรมนะเรื่องภายในจิตใจนี่แหละครับนะซึ่งทุกคนก็มีจิตใจนี่แหละนะแต่ไม่ทราบนะถึงความสำคัญนะครับของการพัฒนาจิตใจนี้ โดยที่หลายท่านนะครับก็ไม่ทราบถึงความสำคัญของศีลนะศีลนี่คือรากฐานที่สำคัญสุดนะครับของการเจริญสติภาวนา มันเป็นเสมือนกับการสร้างบ้านเรือนนะรากฐานที่ไม่ดีนะมันก็จะเกิด การเอียง นะครับบางทีเราตั้งฐานนะไม่ได้ระดับ นะตั้งฐาน ไม่ดีเพียงพอนะครับมันก็เกิดการเอียง นะหรือไม่มันก็ล้มนะมันมีการแตกร้าวนะครับ แล้วก็อาจจะล้มแล้วก็พังครืนได้ในที่สุดนะนี่คือ เปรียบเทียบให้ฟังนะครับเหมือนกับเราสร้างบ้านเรือนอาคารบ้านเรือนต่างๆเนี่ยเราจำเป็นต้องมีรากฐาน นะการสร้างฐานราก ที่ มั่นคงนะครับจะสามารถให้เราสร้างนะสิ่งอื่นนะเช่น เสาคานนะครับผนังบ้านนะครับแล้วก็เป็นส่วนประกอบอื่นๆนะครับของประตูหน้าต่างนะขึ้นไปสู่หลังคานะถ้าเรานึกถึงการสร้างบ้านเรือนเนี่ยเหมือนกับเราประพฤติปฏิบัติธรรมฝึกฝนพัฒนาจิตเนี่ย นะถ้าจิตไม่มีศีลเป็นรากฐานนะอย่างเช่นศีล5เป็นต้นนะสำหรับชาวบ้านฆราวาสเนี่ย เพราะทำไมถึงพูดเช่นนั้นครับเพราะว่าถ้าเราไม่มีศีล5เนี่ย นะผมมีคนรู้จักนะ คน ที่เคยพูดคุยกันเนี่ยนะส่วนมากจะพูดธรรมะนะสนทนาธรรมะเนี่ยพูดได้ดูเหมือนเข้าใจดีนะแต่เวลาผมมองไปปุ๊บหนึ่งนะเห็นถึงศีล5ของเขา นะที่ด่างพร้อยนะศีล5ของเขาที่ไม่บริสุทธิ์เนี่ย นะก็ทราบได้โดยทันทีนะครับว่าสิ่งที่เขารู้เขาเห็นเนี่ย มันเป็นแค่เปลือกอยู่นะยังไม่ใช่แก่นนะครับ เรียกว่าเขาอาจจะ สนทนาธรรมะพูดธรรมะนะครับบอกเล่าเรื่องราวต่างๆนะเกี่ยวกับเรื่องของพุทธศาสนานะพูดถึงเรื่องของมรรคผลนิพพานนะพูดถึงนะธรรมะที่ฟังดูแล้วเนี่ยนะจะไปในเชิงปรัชญาซะมากกว่าเพราะมันเป็นความนึกคิด นะครับแต่เมื่อมองย้อนไปถึงนะวิถีการดำเนินชีวิตของเขาเนี่ยจะเห็นว่าบางคนยังดื่มแอลกอฮอล์อยู่เลยนะครับยังดื่มเหล้า นะยังดื่มเบียร์กันอยู่เลยนะครับเป็นเพราะว่ายังไม่เห็นความสำคัญของสตินะเขาไม่รู้ว่าศีลเนี่ยเป็นรากฐานของการเจริญสติภาวนานะครับ พอถ้าเกิดรากฐานเราดีแล้วเนี่ยเริ่มแรกก่อน นะพยายามรักษาศีลให้บริสุทธิ์นะพยายามรักษาศีล นะครับให้ได้บ่อยๆนะรักษาผิดถูกก็ว่ากันไป นะแต่มีความตั้งใจที่รักษาศีลให้สะอาดให้บริสุทธิ์ก่อนนะหลังจากนั้นเนี่ย นะเราต้องหมั่นฝึกฝนนะในการเรียกว่าเจริญสติภาวนานะอาจจะสวดมนต์ไหว้พระ นะครับนั่งสมาธิเดินจงกรมก็แล้วแต่ นะ จิตที่ฝึกมาโดยมีศีลเป็นฐานเนี่ยนะจะทำให้สมาธินั้นขึ้นมา เป็นสมาธินะที่เกิดความสงบเร็วมีความตั้งมั่นได้เร็วนะครับเพราะถ้าศีลไม่ดีเนี่ยสมาธิที่ฝึกขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็นสมาธิที่เขาเรียกงอนแง่น นะเหมือนเอียงไปเอียงมานะหรือว่าเป็นสมาธิที่เรียกว่ามิจฉาสมาธิเป็นสมาธิที่ไปในทางผิด บางทีไปในทางไสยศาสตร์บ้างไปทางคุณไสยบ้างนะเป็นว่าศีลไม่สะอาดไม่บริสุทธิ์ศีลไม่ตั้งมั่นนะก็เหมือนเราสร้างบ้านเรือนนะครับมัน ฐานมันไม่ดีนะสร้างขึ้นมาแล้วมันเอียงนะมันไม่ตั้งมั่นไม่แข็งแรงนะบางทีมันก็เกิดรอยแตกร้าวนะขึ้นในฐานรากนะขึ้นในโครงสร้างบ้านอย่างเงี้ยเป็นต้น นะครับถ้าเรามีรากฐานที่ดีมั่นคงแล้วเนี่ยนะศีลที่สะอาดบริสุทธิ์นะหนักแน่นมั่นคงนะตั้งมั่นในความดีในศีล5ศีล8ก็ว่าไปนะ เมื่อศีลเราดีแล้วสมาธิเราเจริญขึ้นก็จะเป็นสัมมาสมาธิก็คือเป็นสมาธิที่เป็นไปเพื่อความสงบนะเพื่อความสันโดษ นะเพื่อ เรียกว่าเป็นความสุขแบบหนึ่งนะในสมาธินะเป็นความสงบความตั้งมั่นและอย่างนั้นก็สร้างฐาน ที่สูงต่อขึ้นไปจากสมาธิคือปัญญานะครับ มันปัญญาก็จะเป็นสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้องนะแล้วก็ตรงทางไปสู่มรรคผลนิพพานในคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ มันถึงบอกว่าศีลเนี่ยเป็นรากฐานที่สำคัญที่สุดนะถัดขึ้นมาก็คือสมาธิ นะสมาธิคือความตั้งมั่นก็เหมือนกับเราสร้าง ฐานรากแล้วก็มีเสามีคานมีผนังนะผนังเสร็จก็ต่อขึ้นมานะเป็นหลังคานะต่อยอดขึ้นไปนะปิดคลุมทั้งหมด ของตัวบ้านก็สำเร็จออกมาเป็นอาคารสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือน ที่มีศีลเป็นรากฐาน มีสมาธินะครับเป็นเครื่องป้องกันนะครับพวก เสานะครับคานผนังต่างๆนะครับขึ้นมาครบ4ด้านนะครับขึ้นมาเป็นหลังคาคือปัญญาก็จะสามารถรอบรู้นะครับเพราะเมื่อทั้ง3องค์ประกอบเนี่ยสำเร็จก็เหมือนบ้านเรือนนะที่มีรากฐานที่มั่นคงด้วยศีล นะมี ผนังทั้งหลายนะตั้งมั่นนะด้วยสมาธิ นะแล้วก็มี หลังคานะที่สามารถปกคลุม นะครับไอสิ่งที่จะเข้ามากระทบได้นะเหมือนกับปัญญานั่นเองนะเมื่อองค์ประกอบของศีลสมาธิปัญญาบริบูรณ์ ในอริยมรรคมีองค์8ประการจะทำหน้าที่ยึดโยงกันนะทำให้จิตผู้ที่ฝึก นะครับนะอยู่บนวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการเนี่ย รู้นะบทหน้าที่ของศีลสมาธิปัญญานะครับ ที่ทำการสามัคคีกันนะทำหน้าที่สามัคคีกัน นะครับสามารถที่จะปกป้องนะป้องกันจิตใจเนี่ย นะไม่ให้ตกไปสู่ความทุกข์ได้ง่าย นะนี่คือสิ่งที่เข้าใจก่อนนะครับ ถ้าหลายคนเนี่ยไม่ได้ฝึกฝนนะลงไปจริงๆนะ รักษาศีลให้บริสุทธิ์สะอาดนะไม่ด่างพร้อย นะแล้วก็ฝึกฝนสมาธิขึ้นมาให้จิตตั้งมั่นนะครับแล้วมีปัญญาที่รู้แจ้งเห็นจริงในอริยสัจสี่นะครับในทุกข์สมุทัยนิโรธมรรค นะในกฎไตรลักษณ์นะครับใน ความเป็นสมมุตินะในรูปและนาม นะครับก็เรียกว่ายังไม่เข้าใจนะแก่นพุทธศาสนาที่แท้จริงนะครับ อันผู้ที่ถือศีลเคร่งครัดอย่างเดียวนะโดยที่ไม่ฝึกฝนสมาธิไม่เจริญปัญญานะก็จะติดอยู่ในศีลพัตตปรามาสก็คือการถือศีลพจน์ผิดก็มีนะถือแบบเคร่งเครียดเคร่งครัดเกินไปก็มีนะ ถือไปโกรธไปนะเวลาเห็นผู้คนผิดศีลอย่างเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่ว่าถ้าเราศีลเป็นรากฐานที่ดีแล้วนะต่อยอดด้วยสมาธิและปัญญานะเมื่อ3ส่วนนี้รวมกันนะครับเราจะรู้หน้าที่ซึ่งกันและกัน และสามารถจะทำให้ดับความทุกข์ได้นะครับใครชอบฝากไลค์แชร์นะครับสนใจก็สามารถสมัครติดตามในช่อง YouTube Channel จันเสกนะครับขอเจริญในธรรมทุกท่านสวัสดีครับ